สวัสดีจากปาล์มสปริงนะคะ เช้านี้นะ ไป ทัวร์รถจี๊ปกันนะคะ มีวิดีโอทัวร์รถจี๊ปนะคะ ไปดูกันได้นะคะ ถึง 11 โมง ทางไกด์แนะนำร้านอาหารนะคะ หลายๆร้านเลย มีร้านพิซซ่าที่โป๊ชอบด้วย แล้วก็มีร้านเม็กซิกันนะคะ พีเตอร์อยากชิมร้านเม็กซิกัน
You have arrived at your destination. Your route guidance is finished.
What's the name again?
Las Colinas.
You see already?
No.
Okay, we just find a way to park. ตรงนี้เป็นอาคารจอดรถสาธารณะจอดฟรีด้วยนะทุกคน เรากินพิซซ่ากันที่ตึกนี้เมื่อวานตอนเย็น ด้านหลังเป็นภูเขานะ นี่มาเดินอยู่ในเมือง เดินหาร้านกินข้าว หลังจากทัวร์แล้วเนี่ย เราก็ขับมาที่ downtown เลย นี่คือร้านพิซซ่าที่กินเมื่อคืน อาหารกลางวันมื้อนี้นะคะ อาหารเม็กซิกันจ้ะ โป๊ตไม่ค่อยชอบอาหารเม็กซิกันเท่าไหร่ เพราะว่า มีอะไรที่เป็นเนื้อเละๆอะผสมกับข้าวอะโป๊ตไม่ชอบนะคะ ก็สั่งกันคนละจานโป๊ตกินไม่หมด เอาใส่กล่องกลับมากินที่โรงแรมได้อีกมื้อหนึ่งนะคะ สิ่งที่ กินเล่นสนุกเลยก็คือ แผ่นทอดกรอบนะคะ จิ้มน้ำจิ้ม โป๊ตนึกชื่อไม่ออก
เจอแล้ว
ทอร์เทียย่า
นี่ร้านนี้ที่จะไป
ลืมชื่อไปซะงั้นนะ ไม่มีรูปภาพนะ
You got the fajitas. Be careful, the plates are hot, okay?
โอเคโอ้น่ากินมาก
Enjoy.
กินอิ่มหนำสำราญ ก็เดินกลับเลยนะคะโป๊ตเห็นพิพิธภัณฑ์งานอาร์ตอยู่นะพีเตอร์เขาไม่ชอบโป๊ตก็เลยไม่ได้ไปนะคะเพราะชวนเขาแหละ แต่เขาไม่อยากไปก็ตามใจเขาอากาศร้อนด้วยแหละ ไปทัวร์ตอนเช้ามา กลับไปพักผ่อนที่โรงแรม ไปแช่น้ำในสระดีกว่า
ผลเต็มเลยอ่ะ เหมือนส้มเนาะพูดว่าเป็นส้ม ก็ไม่แน่ใจนะ ด้านหน้ามีอีกหลายต้นเลย ลูกเต็มต้นไปหมดเลย ลูกดก
ขอบคุณที่มาดูนะคะ ดูวิดีโออื่น ปาล์มสปริง และทริปอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ